สวัสดีจ้า สวัสดี FC numfon ทุกคนเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแบบว่าจะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะ ปลายฝนต้นหนาวเขาเอิ้น มื้อนี้วันที่ 8 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 อากาศก็เริ่มเย็นแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ครึ้ม ครึ้มฝน ครึ้มฟ้า แบบว่าสิตกก็บ่ตก ตกก็รินๆ โปรยๆ นิดหนึ่งซี้นะ แบบว่าสิเป็นไข้ได้เนาะ ช่วงนี้พายุเข้านำเนาะ ก็จั่งอยากให้แฟนคลับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเด้อ อากาศเริ่มเปลี่ยนอะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งไอ้ลมหนาวเด้อจ้ะ ลมหนาว หม่องที่ฝนนั่งอยู่มันเป็นหม่องหลังบ้านเนาะ น่ะ เห็นใบไม้มันติงบ่ เนี่ย ลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวมันพัดมาล่ะ น่ะ ใบไม้ติง คลิปนี้ฝนอัดเป็นเวลาประมาณเที่ยง 5 นาทีเด้อค่ะ ก็สิบ่มีแดดเนาะ เป็นแบบว่าบ่มีแดด อากาศแบบครึ้ม แบบว่าอากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ แบบว่าเราต้องดูแลเจ้าของ ก็น้ำฝนก็ใส่เสื้อแขนยาวไว้ ย้านเป็นไข้ เพราะว่ายามมื้อเช้าอะ ฝนสิตกรินๆ หน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ถึงกับเปียกเนาะ เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนิดนึง อากาศมันก็หนาวนิดนึงอะค่ะ ก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวไว้เนาะ หน้าบ้านเขาเจ้าก็กำลังตัดหญ้า น่ะ ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าบ่ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดๆ หน่อยๆ จ้ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะจ้ะ แบบว่าเนาะ อยู่ห้องเช่า ช่วงนี้เป็นเวลาพักอยู่เนาะ ฝนก็มากินข้าวเที่ยงอยู่ห้องเนาะ กินข้าวเที่ยงแล้วน้ำฝนก็มาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าน้ำฝนบ่ได้อัดคลิปหลายมื้อแฮง เพราะว่าช่วงหนึ่งอะน้ำฝนน่ะ แบบว่าหยุดหลายมื้อนำ แล้วก็เครียดเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนำจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้อัดคลิปลงให้ FC ได้เบิ่งจั่งซี้เนาะ แต่ว่า ด้วยความตั้งใจน้ำฝนก็สิอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งดู๋ๆ เนาะ จะได้อัปเดตว่าชีวิตประจำวันน้ำฝนเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้เนาะ น้ำฝนใช้ชีวิตแบบใดจั่งซี้นะ กล้องที่น้ำฝนใช้แบบว่ามันบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ พี่น้องก็อย่าว่ากันเนาะ แบบว่าเราบ่ได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ราคาแบบแพงๆ จั่งซี้นะ เราก็ตามมีตามเกิดเราจั่งซี้นะ พอได้อัดคลิปลงได้ แล้วก็อัปโหลดได้ โทรศัพท์ที่น้ำฝนใช้อยู่ก็ประมาณราคาแบบว่า 2,000 กว่าบาทจั่งซี้นะ น้ำฝนบ่ได้ติดยี่ห้อ แต่ว่าความจำเครื่องก็ประมาณ 32 กิกจั่งซี้นะ ก็พอได้อัดคลิปได้อยู่เนาะ แบบว่าพอได้อัดคลิปจั่งซี้นะ เราก็พออัดคลิปอัปโหลดแล้ว น้ำฝนก็ลบออกจั่งซี้เนาะ ค่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะ แบบว่าช่วงนี้อากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็น้ำฝนอยากให้ FC ทุกคนดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยเด้อค่ะ ใส่เสื้อแขนยาว อาจสิบ่หนามาก หรือแบบบางๆ ก็พอสิใส่ไว้ เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง เราต้องดูแล อยู่บ้านนอกเราแฮ่งหนาว หนาวแบบหนาวแฮงจั่งซี้เนาะ แต่ว่าถ้าอยู่กรุงเทพฯ ก็บ่ค่อยหนาวปานใดจั่งซี้นะ เพราะว่าไอ้มลพิษมันหลายจั่งซี้เนาะ แล้วก็ตึกมันก็หลายจั่งซี้ รถมันหลาย มันมีไอร้อนจากรถจากหยังเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยหนาวปานใดจั่งซี้เนาะ อยู่กรุงเทพฯ อะ แต่อยู่บ้านนอกเราหนาวก็หนาวแฮง เพราะว่าต้นไม้มันหลายนำส่วนหนึ่งแม่นบ่ อากาศมันก็ครึ้ม ลมมันก็พัดจั่งซี้นะ บางหม้องอยู่ใกล้แม่น้ำจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ ก็อาจสิหนาว หนาวแฮงจั่งซี้นะ ปีนี้น้ำฝนว่ามันน่าสิหนาวแฮงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มื้อนี้วันที่ 8 หนึ่ง ก็เริ่มหนาวแล้วอะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะ ด้วยความเป็นห่วงจากช่อง FC น้ำฝนนะคะ ใครที่เข้ามาดูน้ำฝนแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้ะ ด้วยปุ่มข้างๆ นี้ น่าจะอยู่มุมนี้เนาะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่น้ำฝนลง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า